ในแง่หนึ่งพ่อแม่มักจะล้มเหลวในการทำให้ลูกรู้สึกว่าเป็นที่รัก เด็กสมัยนี้เลิกกตัญญูกันแล้วจริงหรือเปล่า เพราะว่าเราไม่ได้ขอมาเกิด วีรพรนิติประภาค่ะอาชีพหลักนักเขียน แต่ในรายการ FamTalk เราจะเรียกกันว่าแม่แหม่ม ALive แต่จริงๆจะถนัดเรียกตัวเองว่าพี่แหม่มมากกว่านะคะเพราะมันทำให้รู้สึกอายุน้อยแล้วก็เข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้มากกว่าในรายการ FamTalk ยิ่งคุยยิ่งเข้าใจเราจะคุยกันถึงเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวปัญหาต่างๆตั้งแต่เล็กไปหาใหญ่เรื่องที่เราควรจะได้คุยกันและไม่ได้คุยกันและไม่รู้ว่าเราจะคุยกันอย่างไร ติดตามได้ที่นี่ค่ะสำหรับคนที่มีคำถามสามารถส่งคำถามมาที่คอมเมนต์ได้แล้วก็จะหาเวลาตอบเรื่องนี้ด้วยกัน EP นี้จะมาชวนคุยกันถึงเรื่องที่เซนซิทีฟมากๆแล้วก็เป็นคำถามที่หลายคนอยากคุยแต่ไม่รู้ว่าจะคุยกันได้ยังไงจะทำความเข้าใจเรื่องนี้ได้อย่างไรเรื่องนึงก็คือเรื่องความกตัญญูเราจะมาทำความเข้าใจเรื่องความกตัญญูในมุมมองของคนต่างวัยกันค่ะรวมทั้งมุมมองของคนที่เป็นพ่อแม่และคนที่เป็นลูกทำไมการกตัญญูต้องเป็นหน้าที่ของลูกเพิ่งเริ่มทำงานจำเป็นไหมที่จะต้องให้เงินพ่อแม่เด็กสมัยนี้เลิกกตัญญูกันแล้วจริงหรือเปล่า มาหาคำตอบในรายการ FamTalk ยิ่งคุยยิ่งเข้าใจ จะจริงก็ได้ไม่จริงก็ได้ ในแง่หนึ่งอะนะคะก็คือในฐานะลูกเราก็อยากให้พ่อแม่เขา มีความสุขถ้าการใช้เงินมีความสุขหรือว่าการมีสิ่งที่เขาอยากได้หรือว่ามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีเป็นความสุขของเขาเราก็อยากให้ถ้าเรามีจะให้นะคะกตัญญูจะต้องผูกกับเงินอย่างเดียวไม่ใช่กตัญญูอยู่ที่เราดีต่อกัน นะคะเราดีกับคนที่เขาเคยดีกับเรามาเรารู้ว่าใครดีกับเราและเราก็ตอบแทนคนที่ดีกับเราการรู้ว่าใครดีกับเราเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะนี่เป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนทุกคนคือมันทำให้เรารู้สึกว่าโลกนี้ดีอ่ะเพราะมีคนดีกับเรา นะคะแล้วเราก็ในแง่หนึ่งเราก็ต้องตอบแทนเขา ถ้าเกิดคุณให้เงินพ่อแม่คุณแต่ว่าคุณปฏิบัติกับเขาไม่ดีมันคงไม่ใช่กตัญญูแล้วใช่ไหมคะเมื่อเรามีเงินเยอะเราก็ ให้เงินเขาใช้จ่ายเท่าที่เขาอยากได้แต่ว่าไม่เคยคุยกันดีๆเลยไม่เคยอยู่กันดีๆเลยไม่เคยทำให้เขารู้สึกดีๆเลยมันก็ไม่ใช่แล้วแหละถ้าไม่ใช่เงินการกตัญญูมันน่าจะหมายถึงความสัมพันธ์ที่เคารพซึ่งกันและกัน ในหลายๆครั้งเราก็พบว่าพ่อแม่ในยุคสมัยใหม่ก็ควรจะ เข้าใจด้วยว่าไม่ใช่ลูกทำงานปุ๊บเนี่ยก็จะหยุดทำงานเลยในหลายๆพ่อแม่ก็จะเป็นอย่างนั้นก็จะเลี้ยงเธอมาตอนนี้เธอทำงานได้เธอก็เลี้ยงฉันสิ ใช่ไหมคะโดยไม่ดูว่าเขาพร้อมแค่ไหนหรือในบางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความพร้อมของพ่อแม่กับของ ลูกๆเนี่ยไม่เท่ากัน นั่นหมายความว่า ลูกๆสมัยนี้เงินเดือนสตาร์ทอาจจะอยู่ที่ 15,000 20,000 อย่างเงี้ยนะคะถ้าในสมัยพ่อแม่เนี่ย 15,000 20,000 เนี่ยก็ถือว่าเป็นเงินเยอะแต่มันไม่ใช่ไงฮะมันไม่ใช่เมื่อเทียบกับค่าครองชีพในสมัยใหม่นี้เป็นเรื่องที่ชวนกังวลใจสำหรับคนรุ่นใหม่พอสมควรเท่าที่พี่เคยคุยมาด้วยทั้งเรื่องเวลาบางคน พอพ่อแม่เริ่มอายุมากเข้าก็กระเสาะกระแสะเนาะ แค่จะพาไปหาหมอเนี่ยก็บางทีงานก็ไม่ได้เอื้ออำนวย ให้สามารถลาได้บ่อยๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่ก็อยากให้พ่อแม่ทำงานเนาะ อันนี้พูดในฐานะคนอายุ60นะฮะพี่คิดว่าเมื่อคุณถึงจุดหนึ่ง ก็คือจุด60นี่แหละจุดที่เขาเรียกกันว่าคุณกำลังจะเข้าสู่วัยชราในยุคสมัยใหม่เนี่ยวัยชรามันกระเถิบออกไปอีก ดูเหมือนเขาจะเริ่มวัดกันที่70หรือ80แล้วด้วยซ้ำที่จะเข้าสู่วัยชราแล้วก็ย้าย60ถึง 70 80เนี่ยไปเป็นวัยกลางคนคือคุณยังแข็งแรงมากกว่าคนยุคก่อนๆแล้วก็ยังสามารถทำอะไรได้เยอะแยะไม่ว่าจะเล่นหุ้นหรือว่าขายของออนไลน์หรือว่าเปิดร้านเล็กๆหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่ง healthy กว่าการอยู่บ้านเฉยๆอ่ะ ส่วนใหญ่นะคะครอบครัวเราไม่ค่อยได้มีการวางแผนทางการเงินกันเท่าไหร่แล้วจริงๆมันควรจะเริ่มตั้งแต่ลูกเริ่มเข้ามหาลัยแล้วที่เราเริ่มต้องคุยกันว่าตอนนี้ในบ้านมีเงินเหลือเท่าไหร่มีเงินเก็บเท่าไหร่มีภาระที่ต้องส่งผ่อนเท่าไหร่มีหนี้สินเท่าไหร่ เพื่อที่ว่าเมื่อลูกเรียนจบแล้วเนี่ยเราจะเกษียณเมื่อไหร่ ใช่ไหมฮะหรือว่าลูกจะ support ได้อย่างไรหรือต้อง support ไหมคือเรื่องพวกนี้มันต้องเป็นเรื่องที่ต้องเตรียมตัวกันล่วงหน้าค่ะไม่ใช่รอมาจนถึงวันหนึ่งก็ลูกเรียนจบลูกมีงานทำแล้วก็บอกว่าอ่ะฉันจะเกษียณแล้วฉันจะอยู่บ้านเฉยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ ยกเป็นภาระให้ลูกทั้งหมดในบางครั้งมันก็ไม่ไหวในบางครั้งมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เข้าใจยากอะไรอะนะคะมันก็ มีพอดแคสต์มีบทความมีแอปพลิเคชันอย่าง ALive นะคะที่ให้ความรู้ว่าเราควรจะเริ่มวางแผนและวางแผนกันยังไงนอกเหนือจาก อยู่ๆกันไปว่าถึงเวลานึงปุ๊บเกษียณปั๊บอ่ะทิ้งทุกอย่างไว้ให้ลูก จัดการโดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกจะจัดการเรื่องพวกนี้ได้อย่างไร ถ้าพ่อแม่ไม่ดีกับเราแล้วเรายังต้องดีกับเขาหรือเลี้ยงเขาในวัยเกษียณไหมก็ยังคงต้องนะคะคำถามก็คือว่าถ้าเขาเลี้ยงคุณมาไม่ดีพอคุณก็อยู่ไม่ถึงตรงนี้นะ มันก็คงจะในระดับหนึ่งอะนะฮะ นั่นหมายความว่า กลับไปที่ตอนที่เราพูดว่าความกตัญญูคืออะไรความกตัญญูคือรู้ว่าเขาดีกับเรารู้ว่าใครดีกับเราอันนี้ไม่ได้หมายเฉพาะพ่อแม่นะฮะ รู้ว่าใครก็แล้วที่ดีกับเราเราก็จะดีกับเขา ทัดเทียมกัน ดังนั้นก็เท่าที่พ่อแม่ดีกับเราเราก็ดีกับเขาเท่านั้นในกรณีนี้ก็ถือว่าเสมอตัวแต่ว่าถ้าคุณรักเขาในหลายๆครั้งพ่อแม่ไม่ต้องดีมากเราก็รักเขามากนะถ้าเรารักเขามากเราก็ดีกับเขามากอันนี้เป็นเรื่องของคุณใช่ไหมฮะอันนี้ไม่เกี่ยวกับว่าเขารักคุณเท่าไหร่มันเกี่ยวว่าคุณรักเขาเท่าไหร่คุณอยากเห็นเขามีอะไรมีชีวิตดีแค่ไหนเราก็ให้เขาเท่านั้น เราใช้คำนี้พร่ำเพรื่อมากสังคมทำให้เราคิดว่าการกตัญญูเป็นเรื่องของหนี้บุญคุณแต่จริงๆมันเป็นเรื่องของความรักมากมายอ่ะเราควรจะมองมันอย่างนั้นหรือเปล่าว่าเรารักใครเราก็อยากดูแลเขา หรือเหมือนอย่างที่พ่อแม่ดูแลเรามาความจริง พ่อแม่ส่วนหนึ่งก็อาจจะไม่ได้รักลูกมากนักแต่ดูแลด้วยเป็นหน้าที่เห็นไหมฮะถ้าเราจะมองกันในแง่นั้นเราก็ต้องตอบกลับว่าอ่ะแล้วการดูแลเขากลับคืนนี่เป็นหน้าที่ไหมถ้างั้นก็เป็นหน้าที่งั้นก็ทำเท่าที่หน้าที่ กำหนดถ้าเราเป็นหนี้ใครสักคนหนึ่งนั่นหมายความเราสมัครใจ ที่จะหยิบยืมเข้ามา แล้วสมัครใจที่จะจ่ายคืนเขาในวันหนึ่งข้างหน้าแต่ว่าในฐานะคนคนหนึ่งที่เกิดมาเราไม่ได้สมัครใจเกิดซะด้วยซ้ำนั่นหมายความว่าระหว่างทางเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพ่อแม่เนี่ย พ่อแม่ควรจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกก่อนเป็นอันดับแรกใช่ไหมฮะดูแลเลี้ยงดูมารักใคร่ในตอนจบก็คือเรารักเขาแล้วก็ดูแลเลี้ยงดูเขา พี่ไม่เชื่อเรื่องหนึ่งพี่ไม่เชื่อว่าถ้าเกิดคุณ รักลูกคุณเลี้ยงเขามาดีๆแล้วเขาจะไม่ดีกับคุณ พี่ไม่เชื่อเรื่องนี้ บางทีเราจะได้ยินว่าอะไรนะพ่อแม่เลี้ยงมาเสร็จแล้ววันนึงก็ทิ้งพ่อแม่ไปอะไรอย่างเงี้ยถึงไม่จำเป็นจริงๆไม่เหนือบ่ากว่าแรงไม่ลำบากลำบนไม่มีเรื่องขัดแย้งรุนแรงอะไรเราไม่เคยทิ้งพ่อแม่อยู่แล้วอะถ้าในกรณีที่คุณเลี้ยงลูกมาดีๆแล้วเสร็จแล้วลูกไม่ตอบแทนคุณดีๆมันต้องมีอะไรผิดอยู่ในนั้นแล้วแหละคงต้องกลับไปดูว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ของครอบครัวนี้ในหลายๆครั้งเราพบว่าในหลายๆครอบครัวมีการใช้ความรุนแรงและหลายๆครั้งความรุนแรงไม่ได้อยู่ที่ กายภาพความรุนแรงส่วนใหญ่ที่ร้ายกาจจริงๆกลับกลายเป็นการใช้คำพูด หรือการ ทารุณทางใจ เวลาคนทำอะไรผิดพลาดยกตัวอย่างเช่นเรื่องยาเสพติดเรื่องอื่นๆเรื่องการพนันเรื่องหลุมพรางต่างๆของชีวิต คำที่เรามักจะพูดกับเด็กๆก็คือทำไมไม่รักตัวเองเลย เขาไม่รักตัวเองเพราะเขาไม่ถูกรักในแง่หนึ่งพ่อแม่มักจะล้มเหลวในการทำให้ลูกรู้สึกว่าเป็นที่รัก เขาควรจะรักคุณเพราะว่าเขาถูกรักเมื่อเขาถูกรักเขาก็จะรักตัวเองแล้วเขาก็จะรักคุณถ้าเกิดเขาไม่รักคุณก็คือเขาไม่รักตัวเองเขาก็ไม่รักอะไรเลย ก็เป็นชีวิตที่ค่อนข้างจะ ยากอ่ะ เป็นชีวิตที่ยากที่เขาจะทำอะไรได้สำเร็จยากที่เขาจะรู้ว่าเขาเป็นใครยากที่เขาจะรู้ว่าเขาชอบอะไรอยากมีชีวิตแบบไหนหรือมีชีวิตที่ดี มันยากขนาดนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องจัดการแล้วคุณต้องจัดการนานแล้วด้วย หมายถึงว่าในฐานะการเป็นพ่อเป็นแม่สิ่งแรกๆที่คุณควรจะทำได้สำเร็จก็คือทำให้ลูกรู้ว่าเขาถูกรัก เขาเป็นที่รัก เท่าที่ใจรู้สึกไงเท่าที่เรารักเขา เท่าที่เรารู้สึก รักใครสักคนหนึ่งก็อยากเห็นเขามีอะไรบ้างอ่ะ งั้นความกตัญญูก็จะมากเท่านั้นแหละ เท่าที่เรารักเขา ใช่ไหมฮะซึ่งอาจจะไม่เท่าที่เขารักเราก็ได้แต่นี่ไม่สำคัญไงฮะ ไม่สำคัญต่อคนที่จะกระทำกตัญญูเราอยากให้แม่เรา happy เขาอยากได้อะไรเขาอยากนั่งเรือสำราญสมมุติ อาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่พอสมควรเหมือนกันสำหรับคนทำงานเงินกินเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นเงินเก็บทั้งหมดของคุณก็ได้แล้วคุณอยากจะให้เขาคุณก็ให้ คุณอยากจะพาเขาไปเที่ยวก็ทำใช่ไหมฮะเพราะเราจะบอกไม่ได้ว่าแค่ไหนพอหรือแค่ไหนไม่พอแค่ไหนมากไปแค่ไหนน้อยไปอยู่เท่าที่คุณรู้สึก นี่หลายๆครั้งเราก็จะเจอเราก็จะเห็นลูกบางลูกเหมือนกันลูกบางคนที่แบบว่า ให้พ่อแม่หมดเลย แล้วเราก็อาจจะบอกโอ้พ่อแม่เขาตอนเลี้ยงเขาไม่เห็นจะให้อะไรเขาเลยไม่เกี่ยว เกี่ยวที่ เรารู้สึกแค่ไหน ในฐานะแม่นะเราคิดว่าเขาไม่ได้ทวงบุญจริงๆหรอกนอกจากว่าเขาอินซีเคียวหรือเขารู้สึกว่าเขาไม่ถูกรัก หรือว่าเขารู้สึกว่าลูกไม่สนใจเขาหรือลูกไม่ใยดีเขาก็คือจะใช้เป็นคล้ายๆกับเงื่อนไขมากกว่า ว่า เขาจะอยาก ทวงบุญทวงคุณจริงๆหรือบางทีพอลูกเถียงหรืออะไรอย่างเงี้ยลูกไม่ตอบได้อย่างใจอะไรอย่างเงี้ยก็จะเริ่ม ทวงบุญทวงคุณฉันเป็นแม่แกนะ ฉันทำให้แกมาเกิดนะแต่สำหรับลูกเนี่ยในหลายๆครั้งลูกก็จะพบว่าก็ฉันไม่ได้ขอมาเกิดอ่ะ ไอตอนเกิดก็เกิดขึ้นมาแต่ว่าไม่ได้ขอมาดังนั้น จะมาทวงอะไรนักหนา ใช่ไหมฮะก็ขอให้มองกันอย่างนี้มากกว่าว่าจริงๆไม่รู้นะอาจจะมองโลกในแง่ดีแต่ก็รู้สึกอย่างแม่คนหนึ่งอ่ะเราก็ไม่ได้อยากเรียกร้องอะไรลูกมากเราในฐานะแม่เราก็อยากให้เขา happy เนาะ นี่พอทันทีที่มันเริ่มมีการทวงบุญทวงคุณกันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คนมักจะลืมไปก็คือทันทีที่มันมีการทวงบุญทวงคุณเกิดขึ้นเนี่ยบุญคุณมันก็จะหายไปอ่ะ มันเลยกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีค่าขึ้นมามันควรจะเป็นเรื่องความรู้สึกมากกว่า มันควรจะเป็นเรารักเขาเราอยากให้เขา เราอยากเห็นเขา happy หรือว่าเมื่อทุ่มเถียงกันเมื่อมีข้อขัดแย้งเกิดขึ้นก็คือพยายามฟังกันพยายามเข้าใจกันมากกว่าที่จะมาใช้ตรงนี้มาเป็นเงื่อนไขว่าฉันเป็นแม่เธอนะ ฉันให้ชีวิตเธอมานะฉันส่งเธอไปเรียนฉันดังนั้นอย่ามาเถียงอย่ามาขัดใจอย่ามาทำให้ฉันไม่ happy อะไรอย่างเงี้ยตกลงฝั่งหนึ่งก็คิดเอาเองว่าฝั่งหนึ่งเป็นยังไงก็คิดกันเองอย่างนั้นแล้วในที่สุดแล้วก็จะมีเรื่องอย่างนี้แหละฮะไม่สามารถตอบสนองได้เท่าที่พ่อแม่อยากได้ ก็เป็นความรู้สึกผิดอีกก็แยกกันออกไปอีกก็คงต้องเป็นทั้งสองฝั่ง ส่วนในฐานะลูกไม่ว่าคุณจะขอมาเกิดหรือคุณไม่ขอมาเกิด ก็เกิดมาแล้วก็เขาก็เลี้ยงดูคุณอย่างน้อยๆก็ในระดับที่คุณเติบโตขึ้นมาได้แม้ว่าจะมีขาดตกบกพร่องมั่งลายทางแม้ว่าจะมี ความขัดแย้งบ้างลายทางแม้ว่าจะมีหลายอย่างที่คุณก็อาจจะคิดว่า ไม่ดีพอหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีพอที่จะโตขึ้นมาได้ อกตัญญูนี้น่าจะหมายถึงว่าใครดีด้วยแล้วแต่กลับร้ายตอบหรือถ้าเกิดว่าลูกคุณเราเลี้ยงใครสักคนหนึ่งมาแล้วทำอะไรใครสักคนหนึ่งแล้วเขาไม่ดีตอบแต่กลับร้ายตอบนี่มันผิดแล้วนะแปลว่าในเส้นทางของการ grooming ในการดูแลในการเลี้ยงดูทั้งหมดเนี่ยมันมีอะไรที่ผิดหรือแม้แต่ตัวคุณเองก็อาจจะผิดเป็นตัวอย่างก็ได้ เพราะว่าในสังคมเราก็จะมีเหมือนกันดีกับคนบางคนแต่เขาร้ายกลับ มาหาผลประโยชน์หรืออะไรอย่างเงี้ย ต้องกตัญญูกับฉันนะ อย่ามาเถียงบอกให้เรียนหมอก็ต้องเรียนหมอถ้าเรียนหมอไม่ได้ล่ะ อกตัญญู เสร็จเลย พ่อแม่ใช้ตรงนี้ในการพยายามที่จะควบคุมลูกและในที่สุดแล้วสังคมก็ใช้ ข้อนี้ในการควบคุมประชากรคุณทำให้พ่อแม่เสียใจนะ ซึ่งจริงๆพ่อแม่ก็อาจจะเสียใจก็ได้ ใช่ไหมฮะแต่ว่าข้อหาลูกอกตัญญูนี่โดนหมดนะฮะติดยา ท้องก่อนจบท้องก่อนแต่ง หรือยังไม่ท้องก็เถอะแค่จูงมือของผู้ชายก็โดนแล้ว ใช่ไหมฮะมันถูกใช้ครอบคลุมไปหมดเลยอะทั้งนั้นจริงๆมันเรื่องเป็นเรื่องของคนสองคนสามคนแค่นั้นเองเป็นเรื่องของเรากับพ่อแม่เราเท่านั้นเอง พ่อแม่ทุกคนก็ย่อมอยากเห็นลูกเป็นคนดีดังนั้นถ้าเราไม่ได้เป็นคนดีตามมาตรฐานสังคมเขาก็เอาคำนี้มาเบลมเรา แล้วถ้าอย่างนั้นในแง่กลับกันสมมุตินะฮะ ลูกที่มีพ่อแม่ติดเหล้าติดยาแล้วหาเงินให้พ่อแม่ซึ่งเป็นคนไม่ได้ดีตามมาตรฐานของสังคมและนั่นคืออะไรล่ะ อันนี้คือกตัญญูแล้วเป็นตกลงเป็นลูกดีไหมก็กตัญญูก็ต้องหาเงินให้พ่อแม่เล่นยาบ้าป่ะ พ่อแม่ก็ใช่ว่า เห็นไหมฮะแต่มันใช้ ในเทอมของลูกเท่านั้นมันไม่เคยถูกใช้ในเทอมของพ่อแม่ ในบางครั้งโลกมันก็ไม่ได้ได้อย่างใจคุณน่ะแล้วคุณก็มาเรียกร้องกับลูกแล้วมันก็ในที่สุดแล้วคนที่ต้องแบกคำว่ากตัญญูนี่คือลูกอ่ะคือแบกมันอยู่นั่นน่ะทั้งๆที่ก็พยายามแล้ว เถียงก็ไม่เถียงพูดก็ไม่พูดอธิบายยังไม่กล้าเลยในบางบ้านใช่ไหมฮะมันก็ได้แต่แบบว่าทำตามอย่างที่พ่อแม่ต้องการแล้วก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา อย่างที่บอกอะฮะเท่าไหร่ถึงจะพอบางครั้งมันก็ไม่พอเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ที่ ลูกดีตอบแต่มันอยู่ที่ฉันอยากได้คนเอาใจ ฉันอยากได้ อย่างที่โลกให้ฉันไม่ได้ฉันจะไปรีดเอาจากเธอแล้วก็ใช้คำนี้กตัญญูอกตัญญูกตัญญูอกตัญญู ไปเรื่อยๆในยุคสมัยนี้ในการลงทุนต่อคนคนหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าลูกเนี่ย แล้วให้เขามาดูแลเราเนี่ยมันไม่เป็นการลงทุนที่ไม่คุ้ม เล่นหุ้นดีกว่า รวยกว่า สีเขียวกว่า แล้วก็มั่นคงกว่า แล้วพอเราเริ่มไปลงทุนที่ลูกปุ๊บเราก็เริ่มไปคาดคั้นเขาเนี่ยมันตามมาด้วยปัญหาล้านแปดพวกคุณต้องการความมั่นคงในวัยชราของตัวเองครึ่งหนึ่งคุณคาดคั้นให้เขาเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้อยากเป็นทำสิ่งที่เขาไม่ต้องการทำเพื่อความมั่นคงของคุณเอง ดังนั้นเห็นไหมฮะว่า ถ้ามองในแง่เศรษฐศาสตร์แล้วการมีลูกมาเพื่อเลี้ยงเรามันไม่คุ้มอ่ะ มันไม่คุ้มเลยสู้เก็บเงินที่จะต้อง เสียไปในการ เลี้ยงดูคนคนหนึ่งจนจบมหาลัยเนี่ยไปลงทุนอย่างอื่นสร้างเนื้อสร้างตัวเล่นหุ้น ทำพอร์ตเปิดร้านอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะมีรายได้ที่เลี้ยงคุณไปจน80ก็ได้ นี่มันก็เป็นความ ผิดพลาดในความเชื่อของเราแล้วก็เป็นความผิดพลาดของการที่เราไม่เคยนั่งลงวิเคราะห์อะไรจริงๆจังๆมีลูกไว้เลี้ยงก็เลี้ยงไป บางครั้งพี่ก็แนะนำคนรุ่นใหม่เหมือนกันนะคะคนอายุน้อยๆว่า คุณควรจะสอนให้เขาโต <laughs> สอนให้พ่อแม่โตพอที่จะดูแลตัวเอง ทางใจอ่ะนึกออกไหมฮะหากิจกรรมให้เขาทำชวนเล่นบอร์ดเกมพาไปวิ่ง พาเข้ายิมพาไปเรียนจัดดอกไม้ พาไปเรียนภาษาที่2ที่3ที่4ที่5จะได้ไม่เหลือเวลาเยอะๆอะฮะพอเหลือเวลาเยอะๆแล้วก็ถ้าไม่ใช่คนแข็งแรงมันก็จะพอเกษียณปุ๊บมันก็จะเริ่มอาการนี้แหละฮะอาการเรียกร้อง อาการขาดรักอ่ะ ก็จะเริ่มทวงกับลูกจริงๆแล้วไม่ได้ต้องการอะไรหรอกต้องการเอาใจเผลอๆไม่ต้องใช้เงินนะคะกอดก็หายเอาจริงกอดกันหน่อยกินข้าวกันหน่อยก็หาย แล้วพ่อแม่ก็บอกว่าอ่ะแล้วจะเลี้ยงลูกอย่างวีรพรว่าได้ยังไงคือปล่อยเขาไปอยากเขาอยากทำอะไรก็ให้เขาทำสอนให้เขาอ่านหนังสือสอนให้เขารักการอ่านสอนให้เขารักการค้นคว้าสอนให้เขาชอบที่จะคิด เขาไม่ผิดหรอก เขาจะไม่พลาดเลยด้วยและหรือถ้าเขาพลาดสิ่งที่เราต้องทำคือตั้งรับตอนที่ลูกคุณเล็กๆเนี่ยเขาหัดเดินเนี่ยกลไกการหัดเดินของคนไม่ได้อยู่ที่การก้าวขาแต่อยู่ที่การล้ม และอยู่ที่การเข้าใจว่าทำยังไงถึงจะไม่ล้มเราสอนเขามาแบบนั้นแต่พอถึงจุดหนึ่งเราไม่ปล่อยเขาล้มทั้งๆที่สิ่งที่คนต้องการมากที่สุดคือล้ม เพื่อที่จะเรียนรู้และสิ่งที่เราต้องทำก็คือเหมือนตอนที่เขาเด็กๆอะไรล้มมาแล้วก็โอบเขาแล้วก็กอดเขาแล้วก็อยู่ข้างหลังเขาประคองเขาไปล้มใต้ปีกเขาช่วยเขาลุกยืนอีกครั้งหนึ่งแต่สิ่งที่เราทำก็คืองอน <laughs> งอน ไม่ได้อย่างใจไม่รักดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ คือเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วคิดว่าในสังคมสมัยใหม่พ่อแม่น่าจะเริ่มเข้าใจได้แล้วว่าเราไม่ควรจะคาดหวังที่จะพึ่งพาลูก ในการดูแล ในด้านต่างๆนะฮะมันก็ต้องพยายามที่จะช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะได้แล้วก็เรียกร้องตามสมควรถ้าลูกสามารถเขาก็ทำให้เองถ้าเกิดเขาไม่สามารถใช่ไหมฮะการเรียกร้องนี่ก็ทำให้เขารู้สึกอึดอัดหรือรู้สึกผิด ในบางครั้งพอรู้สึกผิดเขาก็ไม่กล้ามาสู้หน้าพ่อแม่ก็แทนที่จะได้กินข้าวด้วยกันแทนที่จะได้ไปเที่ยวด้วยกันบ้างได้คุยได้ปรับทุกข์ได้ สนุกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ ไปหมดเพราะว่าลูกไม่สามารถ เพราะฉะนั้น มันต้องวางแผนค่ะเริ่มดูกันตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลยด้วยตั้งแต่ลูกเล็กๆอ่ะว่าเราจะต้องกันเงินยังไงมีเงินออมยังไงจะอยู่ยังไงเมื่อลูกพ้นอกไปแล้วเราจะเป็นควรจะเป็นภาระเขาแค่ไหนเราไม่ต้องไปเบียดเบียนลูกเมื่อเขาเริ่มต้นชีวิตเราไม่ต้องไปเรียกร้องเขามากเกินไป จบ EP นี้แล้วก็ติดตาม FamTalk EP ถัดไปได้ที่แอปพลิเคชัน ALive FamTalk ยิ่งคุยยิ่งเข้าใจ